Bonjour สวัสดีวันพุธตอนเช้านะคะ เช้าวันนี้อากาศหนาวพี่น้อง พาออกมาเดินตลาดฮ้านเอเชียอยู่ข้างบ้านดาเนาะจ้ะ Paris Store พี่น้อง พอดีเห็นเพิ่นอันลดอันนะถ้วยจานอิหยังอันพวกนี้เนาะ ปกติแล้วราคาจะสูงเติบ เพราะว่าเป็นของจากเมืองจีนแน่ แล้วก็เป็นจานแบบสไตล์ของญี่ปุ่นแน่เนาะจ้ะ พวกนี้มันจะราคาแพง แต่ว่าวันนี้นะคะพี่น้อง ทุกอย่าง 1 ยูโร 2 ยูโร 50 เซนต์ก็มีพี่น้อง เดี๋ยวแม่ใหญ่ดาก็จะจัดการไปติละบัดนี้ <laughs> นี่ อันจานกาไก่นี่แม่ใหญ่ดามักมักเด้ ที่บ้านดามีถ้วยกาไก่เด้อพี่น้อง ถ้วยกาไก่เอาไว้กินก๋วยเตี๋ยวเรือถ้วยเล็กๆ อ่ะ น่ารักน่ารักนะจ๊ะ อ่าฮะ อันนั้นก็ขนาดถ้วยเล็กๆ ดายังซื้อ 2 ยูโรกว่าแล้วตอนนั้นเนาะ อันนี้เพิ่นมีแต่ลดราคาทุกอย่าง 1 ยูโรจ้ะพี่น้อง เบิ่งเด้อจ้ะ เพื่อนๆ ท่านใดถ้าว่าอยู่แถวบ้านไอดาเด้อ รีบมาเลยนะคะ Paris Store Choisy-le-Roi พี่น้องนะคะ ตอนนี้ลดราคาพี่น้อง ไผมาก่อนได้ก่อนเด้อ เพิ่นได้โฆษณาอีกนั่นนะ เห็นไหมคะ นี่ 50 เซนต์ เป็นจานใส่ขนม เป็นของหวานนะจ๊ะ จานขนมแล้วก็ถ้วยน้ำจิ้มอิหยังแบบนี้ล่ะ ไอดาก็จะจัดเป็นชุดๆ ใหญ่ๆ ไปเลยเด้อบัดนี้นะ ไปเปลี่ยนอยู่บ้านเลย <laughs> นั่นล่ะจ้ะ อันนี้พามาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง จักหน่อยจั่งเข้าโหมดที่แบบว่าหาเงินพิเศษกัน นี่เห็นบ่พี่น้อง ลายสวยเด้นี่ อันนี้ 2 ยูโรพี่น้อง อันนี้ก็ 2 ยูโรเนาะจ้ะ ใส่แบบกุ้งทอดปอเปี๊ยะหยังแบบนี้ แล้ววันนี้ดาก็จะเฮ็ดผัดซีอิ๊วเนาะจ้ะ ผัดซีอิ๊ว ผักคะน้าบ่มีพี่น้อง มีแค่สองมัดน้อยๆ หนึ่ง แต่ว่ามี วันนี้วันพุธเนาะ เป็นมื้อที่แบบว่าทำเงินพิเศษ เพราะว่าอันบรรดาแม่ๆ พ่อๆ ทั้งหลายเพิ่นหยุดงานแล้วก็อยู่บ้านกับลูกเพิ่นเนาะ แต่ว่าเพิ่นน่ะก็ต้องกริ๊งกรางมาว่า แม่ใหญ่ดาวันนี้ทำอะไรเผื่อด้วยตามเคยนะคะพี่น้อง ก็จะมีผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่เนาะ ก็เป็นเส้นใหญ่อยู่แล้วซีอิ๊วเนาะจ้ะ ก็ตามเคย แต่ว่าสูตรนี้ดาเคยลงหลายเทื่อแล้วเนาะ ผัดซีอิ๊วเมืองนอกนี่เนาะ <laughs> ผัดซีอิ๊วเมืองนอกนี่ก็ใส่ตามใจฉันตามเคยนะคะ สรุปก็คือมันออกมาอร่อยก็พอแล้วพี่น้องจ๋านะคะ ตามเคยตอนนี้ข้าวยากหมากแพงพี่น้อง เมื่อก่อนนี้ดาขาย 7 ยูโร 50 ตอนนี้ขึ้น 10 ยูโรนะคะ เป็นถาดจานหนึ่งอะจ้ะ จานหนึ่ง 10 ยูโรแล้วพี่น้อง กินได้อิ่มจุจุจุพี่น้อง ถ้ากินหน่อยกินได้สองคน โฆษณาอีกตามเคย และยังมีแกงเผ็ด เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ก็คือพริกที่เราใส่แช่แข็งไว้ แล้วก็ตอนนี้หน้าหนาวเราก็เอามากินได้ โหระพาเบิ่งแม่พี่น้อง จี๊ดเดียวเนี่ย 2 ยูโร 70 หลายร้อยบาทพี่น้อง หลายร้อยบาท ยูโรหนึ่งก็จะประมาณ 36 37 บาทเนาะจ้ะ ตอนนี้ดาก็บ่ได้เบิ่งว่าเงินไทยมันเท่าไหร่ นี่พริกแช่แข็งมา เฮาก็บ่เป็นหยัง เอามาเฮ็ดแกงเฮ็ดหยังแบบนี้ก็ได้ ก็บ่ต้องไปซื้อสดเพิ่นมา เพราะว่าซื้อสดนี่ 10 เม็ดก็ 2 ยูโรแล้วได้เดี๋ยวนี้นะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ ก็ตามนี่ก็ประมาณนี้นะคะ แบบถ้วยหนึ่งนะพี่น้อง ถ้วยหนึ่งแบบสองคนกินเนาะ จั่งนี้แหละ เพราะว่าดานี่บ่ได้ขายอาหารเป็นพิเศษ แต่ว่าเวลาเฮาเฮ็ดกินน่ะ เพื่อนสั่ง เฮาก็เผื่อแหน่นิดนึงจั่งซี้นะจ๊ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังตามเคยพี่น้อง ก็เล็กๆน้อยๆมาแชร์กันให้ฟังนำกันว่าเมืองนอกนี่อยู่กันยังไง อีกหน่อยดาก็จะไปทำงานแล้วได้นี่ วันนี้เข้ากะตอนบ่ายพี่น้อง เริ่มบ่าย 2 นะจ๊ะ นี่เสร็จแล้วดาก็จะไปส่งเลยเป็นกองๆไปจ้ะพี่น้อง วันนี้มีทั้งหมดห้ากล่องพี่น้องค่ะ พบกันคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีจ้า